สวัสดีครับบอกเลยครับวันนี้เมนูแซ่บมากครับทำทีไรข้าวหมดหม้อทุกครั้งครับผมเดี๋ยววันนี้ครับเรามาทำไก่คั่วสมุนไพรครับทำง่ายอร่อยไม่เลี่ยนเพราะว่าสูตรนี้ไม่ใส่น้ำมันด้วยเป็นเมนูเพื่อสุขภาพทำทีไรผมกับลูกชายเนี่ยแย่งกันตลอดเชื่อว่าหลายท่านถ้าลองได้ทานคงติดใจเหมือนกันครับไปรับชมวิธีทำกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกเรามาตำเครื่องสมุนไพรกันก่อนครับเริ่มด้วยพริกแดงจินดา10 เม็ดครับผม ตามด้วยพริกแห้งเม็ดใหญ่5เม็ดครับ กระเทียมไทย2หัวครับ หอมแดง3หัวครับผม ตะไคร้ซอย2ต้นครับ ข่าหั่นเป็นชิ้นประมาณ6ชิ้นนะครับจากนั้นก็ตำรวมกันได้เลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับตั้งกระทะให้ร้อนครับนำเครื่องสมุนไพรที่เราตำได้ครับมาคั่วในกระทะ หยอดน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้คั่วง่ายๆนะครับผม คั่วให้เครื่องสมุนไพรส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะนำไก่ลงไปคั่วด้วยนะครับวันนี้เราใช้ช่วงน่องสะโพกไก่ครับ น้ำหนักประมาณ800กรัมหรือว่า8ขีดนะครับผม คั่วให้สมุนไพรเนี่ยเข้าเนื้อไก่ให้หอมเลยนะครับ เราจะคั่วพอเนื้อไก่ตึงๆนะครับจากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปครับเพื่อให้ไก่ของเราสุกนะครับผมน้ำประมาณครึ่งลิตรนะครับหรือว่าประมาณ500มิลลิลิตรนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรส1ช้อนชาครับ น้ำตาลทรายขาว1ช้อนชาเหมือนกันครับผมตัดหวานนิดนึงครับรสชาติจะได้กลมกล่อมนะครับ ใส่เครื่องปรุงครบทุกอย่างแล้วครับ ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่ของเราจะสุกนะครับ น้ำงวดลงไปแบบนี้ก็เนื้อไก่ของเราสุกแล้วนะครับผมเราจะเคี่ยวให้น้ำงวดประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปสัก2ต้นนะครับผม แล้วก็ตามด้วยผักชีนะครับสัก2ต้นครับ ใบมะกรูดฉีกสัก5ใบนะครับผม ใส่เครื่องครบทุกอย่างแล้วก็ผัดอีกครั้งสักครู่หนึ่งก็ใช้ได้เลยนะครับ เอาละครับผมเสร็จแล้วครับไก่คั่วสมุนไพรของเราครับจะบอกว่าหอมมากๆครับเมนูนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะหรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มเนี่ยบอกเลยครับเด็ดสุดยอดมากเป็นเมนูที่ทำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทำทีไรเนี่ยผมเนี่ยแย่งกับลูกชายทุกครั้งครับข้าวเกลี้ยงหม้อครับผมทานทีไรไม่มีเหลือนะครับอร่อยมากครับผมต้องลองไปทำทานดูนะครับผมแซ่บมากครับถ้าเกิดว่าใครชอบน้ำปลาร้าเนี่ยสามารถเพิ่มน้ำปลาร้าลงไปให้นัวได้นะครับใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะครับผม เสร็จร้อนๆก็มาตักใส่จานครับเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะครับเมนูนี้บอกเลยครับแซ่บเข้มข้นมากครับผมไม่ผิดหวังครับลองไปทำทานกันนะครับผมวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านขอบคุณมากครับ